เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปไหน โอ้ย สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ตอนนี้เกม Roblox นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Elemental Wars นั่นเองนะครับ ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับสงครามแบบว่าพลังเวทอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะคล้ายๆกับ Arcane Adventures เหมือนที่เคยเล่นกันไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ โอเค อันนี้เหมือนเขาจะให้หมุนนะ แบบเหมือนจะสุ่มปะไหนลองกดสิเงียบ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 เอออ่ะหมุน จูบอ่ะดูที่เราจะมาสุ่มดีกว่าจะได้อะไร เงียบเงียบเขย่า ปึ๊บปึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอ่ะได้ยัง โอเคได้อะไรเอ่ยได้อะไรได้ไฟ ไฟเนี่ยพลังโจมพลังป้องกันค่อนข้างน้อย speed ปานกลางปานกลางแต่ว่าหนัก damage เดี๋ยวเราลองเอามาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถหมุนได้สี่ครั้ง โอเค เราจะใช้ให้มันหมดไปเลย อ่ะเราก็กดปุ๊บ ได้อะไรนะก็จะมี Fire Amaterasu เฮ้ยอันนี้ อันนี้จะดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ โอเค เอานี่แหละน้ำแข็ง คือพลังโจมตีกับพลังป้องกันอยากให้แบบว่ามันสมสมแบบว่ามันโอเคกันหน่อย อ่า เราอยู่ในโลกเวทมนต์แล้วนะครับ อ่าไหนทำได้บ้าง อ๋อ นี่ไง จึ๊บ โอ้ เราสร้างเป็นกงจักรน้ำแข็งอะ สุดยอดเบย เหมือนว่า โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โอ้เลยเลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้เรียนรู้การใช้พลังมาปึ๊บ นี่ มาไปเลย โอ้โห แป๊บนึง เราต้องยิงแบบถ่วง โอ้ ไม่ได้ แป๊บนึง หาที่เปลี่ยนกันเลย โอ้โห พลังมันจะ โอ้ มา ไปเลย พลังเราแลดูจะว่าควบคุมยากนิดนึงนะ อ๋อ ผมว่าผมเปลี่ยนดีกว่านะ Reset Data มา เอายังเป็นน้ำแข็งเหมือนเดิมผมต้องเล่นแบบโหมดนี้แหละ มา นี่ โอ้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 ปิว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 อืมอืม ทำไมแลดูไม่เห็นมีพลังเลยออกมาเลย เนี่ยพลังเราดูกากากทำไมเราได้แต่ได้แต่อะไรกากากไม่รู้ พลังเราแลดูหลบง่ายอ่ะ อ๋อ มีอันที่สองอ่ะ อ๋อ นี่ เอ้ย นี่อะไร อ๋อ อันนี้ อันนี้พอโอเคอยู่พอโอเคอยู่มา โอ้ ปิวปิวโอ้ ปิวปิวโอ้ โอ้ โอ้ เอาใหม่อะรู้สึกว่าพลังแรกจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้ สุดยอดอ่ะนี่มันอะไรกันแป๊บหนึ่งเฮ้ย เจอแล้ว นี่ไง เอาไปเลย มันโดนไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งต้องรอ energy charge ก่อน เฮ้ย ยิง นี่ มันเหมือนจะไม่ค่อยโดนเลย เขาไม่เห็นหรอกใช่ไหม นี่ พลังเราค่อนข้างจะหลบง่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห จะหลบไงเนี่ย มาไหน นี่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 โอ้โดนเต็มเต็มเอาไปนี่ เอาไป อ๋อ เราสามารถ พอเขาไล่ไปปุ๊บ เราค่อยกดโจมตี นี่ โอ้โห พลังเรา อันนี้กว่า นี่ โอ้โอ้โอ้ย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  มาไหน เราต้อง เอ้ย เราเลเวลเจ็ดแล้ว เราจะได้พลังใหม่ตอน พลังใหม่ตอนเลย โอ้โห เดิน เดินเบี้ยวเลย มา จึ๊บ นี่ เอ้า ไม่โดน เอาใหม่ เฮ้ย เขาเป็นใคร ขอต้อนรับสู่สงคราม โอ้โห ไฟ เราค่อนข้างจะแพ้ทางอย่างเห็นได้ชัดเลย โอ้ มาเอาไปเลยนี่ โอ้โห ไฟแม่งติดสถานะไฟแม่งรุนแรงจริงเชื่อเลย โอ้โอ้โหปิวตายยังฆ่าใครไม่ได้เลยโอ้โหมาเป็นพื้นหญ้าเลยมา พลังมันรุนแรงอ่ะเราไม่น่าเลือกน้ำแข็งมาเลยถ้ารู้มันคุมยากอย่างนี้เนี่ย มันน่าจะมีบอกแบบระดับความยากในการเล่นด้วยนะ ทำไมมันต้องโจมตีเราอย่างเดียวเนี่ยฮะโอ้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 นี่นี่นี่ไปเลย พลังความมืดแรงดูจะรุนแรงกว่ามาเอาไปกงจักรอืมไม่รู้ฆ่าได้ปะนะ โอ้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ โอ้มาจากไหนเนี่ยนี่ เอาไปเลยอ่านี่ไปไม่โดนหรอก จนเลเวลเราจะขึ้นเรื่อยๆนะ มามานี่นี่นี่โอ้เฮ้ยเฮ้ยก็ก็ใช้ได้เอา โอ้โอ้วงแหวนเวทมาเราต้องยิงแบบ combo แบบเอาหนึ่งสลับอะไรเงี้ยโอ้โอ้ เพราะว่าอันเนี้ยรุนแรงสุดแล้วมา โอ้โดนบล็อกโดนบล็อก นี่ โอ้โหหลบหลบเหรอโอ้ เฮ้ยเขาจะตายแล้วอะคือใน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 สงครามนี้มันมีพลังแบบหลายแบบมากไม่ได้มีแค่แบบว่าแค่ที่เขาที่เห็นนี่เนี่ยโอ้ โหพลังน้ำแข็งก็ใช้ได้อยู่นี่ นี่ โอ้มันกดแค้นเครื่องกดอะไรยังไม่ได้ฆ่าเลย อ่ะตายซะ ทำไมมันไม่ค่อยจะโดนเลย โอ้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 เดี๋ยว โอ้ยรุนแรง โอ้ยทำไมมันยิงไม่ค่อยเหมือนจะไม่ค่อยโดน โอ้โห มันมีปุ่มอือโอ้ โอ้ตายตายโอ้เราฆ่าได้เฮ้ย เอ่อ I make spear เฮ้ยเดี๋ยว I make อันนี้ดีกว่า โอ้พลังโอ้ยพลังเริ่มโอเคแล้วเอ้ยยาโอ้โห โอ้โหเลือดลดเลย เดี๋ยวทำไม ยิงไม่ได้ โอ้มาโอ้โห มันใช้ยากดีจริงๆเนี่ยมันใช้ยากอะ่ะมันไม่ได้เล่นง่ายๆเลยเนี่ยอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ทำไมมีแต่เราคนเดียวในพื้นที่อย่างนี้เฮ้ยน่าจะอยู่ข้างล่างกันเฮ้ยเห็นแล้วเราเห็นเหยื่อแล้วมา มาเอาไป นี่ ผมว่าผมเปลี่ยนดีกว่าเฮ้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ยเขาเป็นเป้านิ่ง อือหือเอานี้ไปโอ้โห เดี๋ยวเริ่มมีการอัปเกรด skill มาพลังเหมือนกันเราต้องแบบเวียงเวียงหน่อยมันจะโดนโอ้ยโอ้ยไฟไฟโอ้ใครมันใช้พลังเกินวะเนี่ย โอ้ยเจ็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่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  เพราะมันมันเล่นยากนี่เหมือนยิงไม่ค่อยใครเหมือนยิงไม่ค่อยใครเหมือนยิงไม่ค่อยโดนใครเลยใครเล่นใครจะเล่นเกมนี้มันต้องโปรมากเลยโอ้โหเฮ้ยจะจะจะช่วยซ้ำจะช่วยซ้ำมาเดี๋ยวจะซ้ำเดี๋ยวจะซ้ำมาหนีใช่ไหมเมื่อกี้ทำอะไรบ้างมานี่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 ตายซะเออหือ โอ้โหบังอาจนะบังอาจ มาโอเคโอ้มีพายุด้วย นี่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 มา ตาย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 อือหือโอ้พลังเราสุดยอดมากสามารถสร้างกรงขังได้นี่ กรงขังน้ำแข็งนี่ เดี๋ยวเราต้องยิงให้โดน โอ้ไฟไฟไฟอือหือโอ้ยโดนแล้วโอ้เกือบเกือบอือหือไม่ไม่ค่อยเกือบเท่าไหร่ โอ้ยมาเป็นกระสุนเม็ดอะไรไม่รู้มาโอ้โอ้ โอ้โห ตายอารมณ์ตอนนี้เหมือนแบบว่าเล่น ไอ้นี่เลย เป็นเออวิทยาศาสตร์ใน ใน อะไรนะใน Hypixel เลยนี่โอ้โหโดนโดนมันเป็นพลังน้ำใช่ไหม อืมตายตายตายโอ้โห อย่างนี้ก็เสร็จโจสิครับแบบนี้ นี่โดนเต็มเต็มเลยเต็มเม็ดเต็มหน่วยตายตายพอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มช่ำชองในการใช้พลังเวทของเรามากขึ้น โอ้แต่ดูแลดูแบบว่าข้างบนนี้ไม่น่าจะมีใคร โอ้หลบได้โอ้สุดยอด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใครโอ้เหมือนมีใครจะยิงพลังพื้นดินมาเลยเราต้อง ใช้กรงขังน้ำแข็งดีๆกะดีๆเราถ้าถ้าเราใช้ได้คอมโบมันจะต่อกันมากเลยได้ไงมาแล้วผู้โชคร้ายมา นี่ไงเอาไปเลยนี่โอ้โหพลังเรารู้รู้ข้อเสียแล้วโอ้โอ้มานี่เอาไปเต็ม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 เลยโอ้โหไฟไฟนี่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 โอ้ตายตายตายมึงตายแล้วมาจังหวะนี้เอ้ยเฮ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 ้ยไม่ดีนะไม่ดีนะนี่โดนอืมเฮ้ยเดี๋ยวขอเล็งสักคนแม่นแม่นแม่นเอ้ยนี่แหละ โอ้ยไม่นะนี่ โอ้โหไฟมาจากไหนเนี่ยโอ้โหอย่างกับโอ้โห ท่อนี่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 โอ้โอ้เหมือนจะเกิดการแหลกเอาหายทำไมเหมือนเขาจะวาร์ปได้จะได้มั้งสักต้องโดนสักคนละ เอาโหผู้โชคร้าย นี่นี่มาถึงก็ตายมาถึงก็ตาย โอ้เดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรด้วยนี่เอาไปอยากโดนกรงขังน้ำแข็งเหรอโอ้เดี๋ยวไม่โดนเราต้องเวลยี่สิบถึงจะได้พลังเวทใหม่โอ้ยร้อน โอ้โหมันมันไฟเจอกับไฟเดี๋ยวน้ำแข็งเราแพ้ทางอย่างสิ้นเชิงเลยโอ้ทางอย่างสิ้นเชิงเลย โอ้ เฮ้ยพลังเราก็ใช้ได้อยู่นะสร้างกรงขังน้ำแข็งแล้ว อัด พลังเวทเต็มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่อือหือโอ้ อะไรเนี่ยมันข้าวโพดเหรออยู่ไหนกันหมดแมปมันกว้างมากอะแต่คนไม่กระจุกอยู่ไหนหมดคนในนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะสักสิบคนได้ผมอยากจะ ใช้แต่ว่าเราต้องรอจังหวะที่เขาเอออะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีนะ มา ขอสักเม็ดเถอะ เฮ้ยโดนแน่นอน เอ้ยมันยิงอะไรของเราเนี่ยโอ้โหเหมือนเขาจะเห็นแล้วมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่งๆอย่างนี้นิ่งๆอย่างนี้เอาไปเลยนี่ช่วยไปโดนเฮ้ยต้องยิงเวียงหน่อย โอ้โห กงจักรน้ำแข็งเราไปสักไกลเลยโอ้ยพายุนี่อลังการไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยในในหลังกำแพงนี้มีอะไร เฮ้ยถ้าเราโดนได้จะ combo ได้ดีมากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเหมือนเขาจะเห็นเราละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่งละนี่ไง นี่โอ้ยโอ้โหย วัดโถเอ้ยมันมันใช้คลื่นไฟใส่เราก่อน มันใช้ฮาโดเคนอย่างมหาศาลโอ้ นี่เอาไปกงจักรเอาไปนี่เอาไปอีกซ้ำเติม โอ้ตาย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 นี่ เหมือนจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะ skill ยังไม่ค่อยมีตายตายฆ่ามัน โอ้เยี่ยมโอ้พายุพายุพายุแต่พายุไม่ค่อยมีเอ้ยแต่พายุ damage ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะก็แค่พัดให้ปลิวเฉยนี่โอ้โหอย่างแม่น โอ้ยมันอะไรเนี่ย อืมเอ้ยทำไมมันพลังป้องกันมันเยอะจังขอกรงขังสักคนเถอะนี่มันขังโดนใครไหมยิงใส่ใครไปเออเออเออโอ้โห ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนี่อยากเจอพลังกรงขังเราไหมล่ะ นี่ นี่โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรยังไม่ปลิวไปไกล นี่นี่ ทำไมมันไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยจะแรงเลยหลังๆเนี่ยมาโอ้โอ้พลังมันแรงกว่าถึงแล้วถึงกับดิ้นเลยโอ้โอ้ผมว่ากว่าจะถึงเวลยี่สิบนี้ เหนื่อยแย่เลยเนี่ย <laughs> ต้องมานั่งแบบว่าไล่ตบไล่ฆ่าโอ้ตรงนู้นมันโอ้เขาบุ้มบ้ามกันใหญ่เฮ้ยแถวนี้ไม่มีคนเลยอ่ะมันสงบสุขไปแล้วนะเฮ้ยผมเห็นเหยื่อของเราแล้วมาโอ้โอ้นี่ไงเหยื่อเรา โอ้โหมาถึงก็โดน นี่เอาไปอีกเอาชุดหนึ่ง โอ้มัน cooldown นานจังอืม <laughs> ขอกงขังสักคนเถอะไม่ โอ้โอ้โหโห ว่าจะกงขังใส่หน่อยเอ้ยเอาไปอีกเอาไปอีก โอ้โห โอ้พัดปิวเลยเฮ้ยอย่างนี้ต้อง กงขังละนี่โอ้โดนด้วยอือสุดยอดมาก เฮ้ยตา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 ยได้ตายได้แล้วมา นี่กดอย่างรัวโอ้ energy หมดโอ้ยโอ้ยพาพวัต อ่ะกงขังซะหน่อยเถอะ นี่เอาไป โอ้นี่ เอ้ยใกล้ตายแล้วเขาจะเขาจะใกล้ตายเขาต้องตายเขาต้องตายตายอ้า พลังหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ตายด้วยมาหมดประโยชน์แล้วแกมา เลิก combo กันแล้วมาสู้จริงจังทีเถอะมา โอ้โอ้โดนโดนอืม กงจักรนี่ โอ้ energy ขึ้นช้าจังไม่ได้ดั่งใจเลย cooldown มันค่อนข้างจะนานอยู่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟ กดแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรแล้วก็แค่ฆ่ามันโดนแค่ดอกเดียวเองอะ นี่ มันชักจะเริ่มงงๆโอ้โห มาสักไกลเลยนี่ อื เออเอาเลยกรงขัง ไม่โดนเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเจโอ้ตายตายโอ้โห มาเป็น The Flash เลย ทำไมไม่โดนโอ้ อะไรวะเหมือนเขาจะกลายร่างได้นี่โอ้โอ้ เดี๋ยวขอกรงขังน้ำแข็งหน่อยหนึ่งสองปิ้ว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  นี่เฉยๆนี่แหละ โอ้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้ทำไมมันโดนไม่เท่าไหร่เองวะเนี่ย โอ้ นึกถึง Fairy Tail เลยโอ้พายุเหมือนจะเจอของของไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โอ้โหโอ้โหปิวตายโอ้โห เฮ้ยพอพลังเราเยอะเราก็ยืนเกมไม่นานแล้วทำไมเราชอบเกิดในที่ไม่มีผู้คนเลย โอ้โห เอาซะแบบว่านะหน้าหงายกันเลยเอาไป มันต้องโดนบ้างแหละเอ้ยนี่เอาไป ไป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 มันต้องโดนบ้างแหละอุ้ยโดนด้วยนี่ นี่ เฮ้ยเรามาถึงช้าไปเหรอโอ้จะกิ้งมาหาเราทำไมโอ้โหแล้วมีผลกระทบต่อตัวเองด้วยนี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกหน้านี่โดนแบบเต็มโอ้นี่โดนแบบเต็มโอ้ นี่เราจะเวลยี่สิบแล้วอะ จะเหรอเหมือนเขาจะต้องเป็นเหยื่อของเรา นี่เอาไป นี่ นี่ เอาไปอีกนัดหนึ่งไหม นี่ โอ้ก็จะเป็นคนเดิมๆนะที่มาเจอกับเรานี่เอาไปตายนี่ เฮ้ยทำไมเขาไม่ตายอ่ะ เออโดนเอ้ยมันไม่ตายมันมันโดนไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเอออย่างนี้สิอย่างนี้ต้องอย่างนี้สิเข้ามาถึง <laughs> วงแหวนเวทนี่โดนแบบอืมเราต้องไล่ฆ่าคนไปอีกเท่าไหร่เราถึงจะ level up มันก็จะยังมี skill อื่นนะเช่นถ้าเราเลเวลยี่สิบก็จะได้ Ice Max Hammer แล้วก็ Ice Max Knuckle นะครับผมนึกถึงไอ้นี่เลยเกรใน Fairy Tail ผมว่าเขาเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยแบบมีไฟมีอะไรเงี้ย Memory Make คืออะไรสร้างความทรงจำโอ้โห มาอย่างกับดาวตกพ่นไฟแบบอีลุงตุงนางเลย เอาไปนี่ โอ้โห จะสร้างกรงขังโดนใครไหมเนี่ยโอ้โหตัวนู้นเขาโอ้โหเขาวุ่มบ้ามันใหญ่เลย นี่ดู นี่มันต้องโดนใครบ้างแล้วแหละขอลงมาด้วยนี่มาแล้ว ถ้าเราใช้พลังโดนตัวเองก็จะเป็นการแบบว่าเออเออ นี่ นี่ เราไปซ้ำศพทำไม มาเราขอแจมด้วยมาโอ้โห พลังธาตุมืดโคตรรุนแรง ผมว่าข้างหลังมันผมว่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันเป็นพลังอะไรเนี่ยมามาเอาไป แบบอย่างนี้โอ้โอ้สตัน นี่นี่โอ้ โอ้โห นี่นี่โอ้ โอ้โหเฮ้ยเลเวลเลเวลสิบเก้าแล้วอ่ะเราจะต้องเลเวลยี่สิบก่อนเฮ้ยเฮ้ยนี่โดนโดน ทำไมมันไม่มี damage เราเลยอ่ะมีแต่ damage ลมเออนี่ขอขอโดนโดนเลยเอานี้เอาเอาโดนแน่นอนโอ้โหเดินโอ้ไปโดนพลังเวทโอ้โหเออเอาไปอย่างนี้ซัดแบบตายตายโอ้ยโอ้ย มันเป็นพลังอะไรเนี่ย โอ้โอ้นี่นี่อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกใจเออเออโอ้ทำไมต้องมายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเราโอ้โอ้ฟ้าผ่าแบบอือหือ เฮ้ยระเบิดแบบระเบิดแบบสุดยอดเลยอ่านี่ อยากโดนใช่ไหมอ่านี่ โอ้โดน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 โอ้โหโอ้โห พลังดินไข่ โอ้โหดูเลือดซะก่อนยิงมาใช่ไหมเอาไปนี่ โอ้ไม่โดนใครเลยนี่ นี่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 เดี๋ยวขอสักครู่เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขังมันก่อน ต้องขังใครได้สักตัวนี้ มา โอ้ยโน สไลด์แบบไม่บรรยาบรรยังเลยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปไหนโอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ หน้าทิ่มเลยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปไหนโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะไปนะไปเลยโอ้โหเป็นการลัดทางที่สวยงามมาก skill เราก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะเฮ้ยนี่โดนแน่นอนความแม่นโอ้โห เอาไปเลยอือหือ ธรรมดาพลังโอ้ไฟไฟไฟโอ้ไฟลุกยายตายซะนี่โดนพลังน้ำแข็งเราซะ เอาโดนยิงดิเราจะยืดเออทำไมเราอ๋อไม่ได้กด skill เลยนี่หว่า โอ้ โอ้โอ้โอ้ติดติดติดโอเคติดโอ้พลังมันแม่งรุนแรงเหลือเกิน มีคนใช้พลังเหมือนเราแล้วต้องต้องสอนให้รู้ถึง สอนอะไรวะนี่โอ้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 นิ่งเลยนิ่งเลยเดี๋ยวอีอีกอีกน็อตนัดเดียวน็อตเดียวตายเอาน็อตน็อตน็อตนัดอะไรใครกันนี่ตายตายโดนพลังแบบนี้โอ้ยทำไมเขาต้องมาเลงเราเดี๋ยวก็เจอพลังกรงขังซะนี่ มานี่แล้วก็ย้ายข้างมา โอ้อยากลองดูอะ Ice Hammer เป็นยังไงไหนลองสิ โอ้โห ใครโดนนิด หน้าทิ่มแน่นอน มา ก่อนอื่นเราต้องยิงตรงถั่วไว้ก่อนเอ้ยไปไหนอุ้ยไอ้ข้างบนนี้เขากำลังโอ้บุ้มบ้ามโอ้จะลงมาสู้เหรออือหือจะทำ combo ซะหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังอะไรโอ้นี่โอ้โหโหสายฟ้านี่ลงแบบกระจุยกระจายนี่เฮ้ยโดนโดนยิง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  มาเอาเลยนี่โดนไหมเนี่ยโอ้ย โหใครมาขัดขวาง combo skill เราเดี๋ยวใครไอ้นี่ใช่ไหม มาต้องเจอกับเราซะหน่อยเพื่อจึงเจอพลังนี้ โอ้โหเหมือนจะหลบได้เอาไป เออ นี่อือหือพลังอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูรุนแรงกว่าชาวบ้านกว่าช่องช่องเขาเออ ทำไมเขาสุ่มได้ skill ดีๆวะ โอ้ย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 อือหือ ทำไมเขาเหมือนเขาจะได้ skill ดีๆวะทำไมเราไม่เห็นได้ skill ดีๆเลยอือหือเอาไป นี่ มันไม่โดนใครเลย อือ อ๋อมันมีพลัง Arc Form Arc Off อะไรสักอย่างอีพลังอะไรนั่นน่ะทำไมเรามีแต่พลังแบบว่าพลังแบบเห็นพบเห็นทั่วไปคนอื่นเขามีแต่พลัง แบบอลังการงานสร้างไปเลยเอาผิด skill เป็นกรรมว่าจะกลิ้งซะหน่อยเฮ้ยนี่ โดนโดน ขอสักคนเถอะไม่โดนเลยมาเอาไปอืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โอ้ skill มีสี่ช่องกดไม่โดนสักช่องเนี่ยอีอีนางนี่แม่งใช้โอ้มันมันใช้พลังได้คล่องมากโอ้แต่ skill มันก็หลบง่ายนะโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว มัน skill มันชิ่งนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เกือบจะโดนเมื่อกี้แต่ถ้าเราขังเขาได้โอ้ย มา โอ้ย นี่ นี่ combo ตายซะตายสักที เออขอบคุณมากเอาไปนี่ของตอบแทนเอ้ยนี่ ไม่โดนเลยโอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเหมือนจะมีดาบ เอาไปนั้นตายซะ โอ้โหยืนให้เราฆ่าเฉยเลยโอ้เขาเขาแค้นเราเหรอ โอ้ก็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 ยืนเออให้แช่แข็งเองโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยอยากลองเล่น Arc of Element อะไม่ใช่ Element Arc of อะไรสัก Arc อะ ไอเนี่ย Arc of อะไรสักอย่าง Arc of อีกแล้วเราจะ combo ให้ได้ไหมช่วยลงมาแล้วไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นยิงโอ้ย หลบทำไมนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เหมือนโดนพลังตัวเอง นี่เอาเอาเอานี่ก่อนโอเคหายแล้วหายแล้วเข้าใจความรู้สึกของนายเหมือนกันนะที่ว่ากรงขังแล้วยิงไม่ค่อยจะโดนใครไปยิงไอ้คนนู้นก่อน อีนั่นแม่งพลังแรงกว่าเราเยอะเลยโอ้ย เดี๋ยวโอ้โหจะไฟใช่ไหมเอา ถึงพลังมันจะแค่ หนึ่งจุดห้า แต่โอ้ยโอ้ลุกลุกปิ้ว โอ้โหโอ้ พลังอะไรเนี่ยเพราะว่าเราพักเฉยๆเฮ้ยตรงนู้นเขาก็ตุ้มตามเหมือนกันว่ะเฮ้ยถ้าเราใช้อุ๊ลงมาจากไหนอะถ้าเราใช้พลังเรา โจมตีเล่นใครสักคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาเห็นเราแล้วมาเห็นใช่ไหมนี่ โอ้โอ้โอ้หลบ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 นี่โอ้โอ้อีกแล้วทำไมพลังเราชอบโดนพลังปัดปัดเนี่ย นี่ เหมือนเขาเห็นเราแล้วมาในเมื่อเห็นแล้วก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยเอ้าโอ้โห มาก็ไปบ้างโอ้ยติดพลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโดนใครอยู่นะไปไหนดูหน่อยซิดูหน่อยซิโอ้ขอขอขอฟาดหน่อย นี่โอ้ยไม่โดนระยะ skill ค่อนข้างจะต้องเล็งแม่นๆนิดนึงอือหืออือหือโอ้ยเหมือนจะโดนลุมเหมือนจะโดนลุม เดี๋ยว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 นี่ อืม ลม damage ถึงจะไม่ค่อยแรงแต่โอ้เดี๋ยวต้องยิงโดนโดนโดนไหม อืมโดนแช่แข็งก่อนตายโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นศึกที่ค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายแบบว่าตุ้มตามเยอะมากแบบบุ้มบ้ามบุ้มบ้าม นะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปเล่นได้เลยนะอยากจะบอกว่ามันมันมันมากมันจะซะจนแบบว่าจะหัวร้อนได้เลยนะ คือพลังมันค่อนข้างจะควบคุมยากอยู่เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ตายแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
飽きるくらい雲数えたらまた遠くに流れてた追いかけて見つけたよ明日の夢二度と来ない今確かめて伝わった君の想いいつかきっと私もあげよう雲のようにそっとそっと前へ。